ครับ
ครับ
ผมมาเต้าครับตรงครับซุปเปอร์กินแหลกครับ
ผมโชคน้อยร้อยลีลาครับ
ครับผมผมบอลลอนเล็กหนึ่งครับผม
มื้อนี้มาให้พี่น้องเบิ่งเหรอ
ยังอ่ะ เฮ็ดหยัง
กินสมองดิบเลือดสดๆกินสมองคนโง่ๆครู
ไผละงูงู
เอา ก็เจ้าโง่หรือว่าบริหารบ่เป็นเนาะ
คอยบ่โง่เด้
เออ
มันบ่โซ่บ่โง่
บ่แม่น
สลาดบ่
สลาดมีแต่
สัตว์น้อย
แม่นบ่
บ่แม่น
เออ
ลาวหะเนาะ
แม่นบ่ลาวใส่
ผู้
ลาวเขาสลาดในคุมือนี่ฮะ
เออ
คนละลาว
ประเทศไทยแล้วมันมันโง่
ลาวพี่
อืม
บริหารบ่ดีสมองโตนี่
อืมบ่รู้เรื่อง อ่ะโซ่โซ่
โซโซพี่น้อง
บ่เต้า
เบิ่งบ่ต้องว่าดอกว่าเรื่องนั้นมันก็บ่ดีดอก
อืม ตอนเราวิ่งดอก
เออ
โซ่เลยเฮา
เล่าเลยเจ้าจังสี
จังสีเลยบะ อ้าย
เออ
เอาไหม
เอาไหม
เอาเชิญเอาก่อนเลย คำแรก
บอก
โชว์โชว์โชว์
คำแรกแหกหมานเนาะ
แมน
เอออย่าลืมกด กดไลค์กดเคกดกดอย่างเนาะกดไลค์กดแชร์กดตะไคร้กดข่ากดกระดิ่งเด้อพี่น้อง
เอาคนไล่อยู่
นี่นี่คำน้อยๆจำเลือดซอยนี่
ไล่เจ้าไล่เจ้านี่ทุกคน โอ้ย ไล่จำเลือดไป
เลือดสดๆ
เจ้าจำเลือดก่อนจำเลือดผมเหลือ
อันตัวนี้สุกเด้อครับตัวนี้สุกลองกินเบิ่งครับพี่น้องอันนี้
จะกินทุกคนกินดิบไป
แก้วครับเนี่ย
เฮ้ย ไปตามนั้น
ยก
น่ะ
บ่ดอนเล็กดึง
บอก
ตับบ่แข็งง่ายดอกบ่คือควายมันแข็งไว้
แม่นบ่
แมน
โอ้ยผมยกได้ท่า
ยกเลย ยกโลด ตับมันแข็งซ่าควายมันแข็งเร็ว
ก็น้ำบ่ตก
อ่ะบ่
ตัว เอาดีดีกว่า น้ำเลือดดีกว่า
เอาอย่าง น้ำเลือด อ๋อ
ไอ้จะมองพ่อไหม
แม่นบอก
อืม
หมดแล้ว
ตักให้เลย
โอ้ จังซี่บ่
สมองสดๆไหม สุดยอด
อีลีนี่ แม่นบ่ ตับแข็งซ่า ควายแข็งเร็ว
โอ้ย
แม่นเจ้าซักว่าวบ่
อ๋อ เจ้ากู
เอาหู้แล้วเนาะเจ้าเล่นว่าวอยู่ยามหนาวยามหนาว
จะจอบบอกมันนี่
เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาเล่นว่าว
เหรอ เนาะแม่นบ่
เออ
เราเรามักเล่น
มักเล่นบ่
ครับ
สุกน้อยลาเล่นอยู่
เรียน เรียน
เออ
บอกเรียนบอก
สมพอเนาะมื้อนั้นเนาะเล่นบ่
บอกว่าโซ่พร้อมแล้ว เอาคอยแล้วเจ้าได้ใช่
ฮะ
นี่นี่นี่เจ้าเลย
อันไหน มันบ่มี โอ้ยพี่ยัง
บ่มีอะไรจะกินมันแล้ว
พี่พี่น้ำมืดแล้วพี่พี่จักซี่รถ
บ่ เอาไหม
อัน เรา เราตับแข็ง
เลือด
กินนี่สู้กำลังไขว้แข็ง
ฮะ เดี๋ยวนะไปก็มีอย่างแข็งก็
หืม ไขว้แข็ง
ฮะ ไป
ว้าวจบข่าว
ว้า
โอ้ยแค่นี้แหละนี่นี่อันนี้ก็สดสดดิบดิบ นี่ล่ามโลด
โอ้ย กินหมองสดๆแม่
อืม
พูดแล้วเจ้า
เลือดสะสะ โอ้ยว่า
หมอง สดๆกินนะ แซ่บๆ
จากข้าวสักหน่อยเนาะ
อืม เนาะ
นี่
ข้าวเดี๋ยวมันเขา
แม่นคือเก่าขมิ้น
โอ้ย
มีดอกขาวโอ้ยจังซี่เนาะ
นี่แล้ว
อืม
เออ
คำปมสักหน่อยนะ จำพริกไงสักหน่อย อืม
อืม ปมอ่ะ
อืม
อ่ะปมนะครับเอาปม กินเบาโซ่อิสาลง
แซ่บจังซี่รส
โอ้
จังซี่รอด สุดยอด
กินไหมกินไหม
พักเดซ่า
อ
อืมื
ม
เอามาลองกินมือดู
อืม
กินทำไมพักนี่ เอามาให้บิสัง
โอ้กัน เพิ่นแค่เข้าน้ำมี
เนาะ
โอ้ย นี่ข้าวสักหน่อยเนาะ ข้าวเดี๋ยวสักหน่อยก็หมด
มา
แม่นบ่
พักมัน
อ่า
ด้วย
จักซี่รถ
โอ้ยมีแล้ว
น่ะ
กินจังซี่เลย
นกปูแอบก้อยเขาเนี่ย
กัด
แม่น
กัดเป็นคำเลย
คำนี่แขวบ่มี สดเลือดก็พอ
เอ้ย
เฮ้ย
ลืมลืมลืมเลือดอยู่นี่มีอยู่
บริยานมันเจ็บเน็กเขา
ว่าโอ้ <laughs> เรื่องหยัง
ผีเข่า
บอกบ่แม่นบ่ไป หัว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 
จ้าโอเค
หัวยังล่ะ เฮ้ย
หัวขวัญ
หัวเข่านี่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 
เออแล้วไป แต่เราหัวยังเนาะ
เออ
นึกว่าหัวศอก
เออกันนั่นแหละ หัวเข่าหัวเข่า
ว่า
บ่เป็นหัวดอก
หัวยัง
หัวหยัง ก็หัวตก
บ่รู้เรื่องเลยแม่ บ่โตแม่
เบิ่งดู
เป็นยัง
อาบน้ำแล้วบ่
เอ้ย เอ้ย เอ้
ครับครับ
ย
มาพี่น้อง นี่เข้าเข้าใหญ่ๆ
เฮ้ยถ้าขับเขาไง
อืม
พอกินมองง่ายๆอยู่แล้วนะ
จะ สมองเล็บแล้วมาเบิ้งพอกินได้
โอ้ยโอ้ย เลือดไปต้นให้เลยพูดพูด เฮ้ย มันบอกขาด
อืม
อืม อืม
อืม
อืม
แซ่บพี่น้อง
อืม
ใส่ผักในสักน้อย
กะเนาะ
ตัวนี้ก็ชุกแล้วนะพี่น้อง มากันเพียงว่าเขาห้องลิจี้แบบอย่างนี้หรอก จิ้มน้ำจิ้มตัวนี้
ทุกคนหมดแล้ว
แซ่บแต่
ก็จะพี่ ยิบยิบนี่สมองยิบยิบ
หืม
แซ่บ
แซ่บปะ
อืม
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 ใส่บังนึก อืม
เลือดสมองเนาะ หากินได้บ่ ไม่ได้หรอก
แม่นจังซี่เลยแซ่บ
เว้ย
อืม
มันเลือดผม
ต้องอัน
สดสด
สดๆจำได้สักน้อยนี่ อืม
อืม อืม อืม แล้วเปล่า
อืม
อืม
ผักแน่
โอ้ พูดแล้วพูดแล้ว
ฮะ
ขโมยนั่นคือแซ่บเลยนี่ ป๊อด
สมองควาย
บ่มันสมองคนมันนี่
ที่จริงบ่แม่นสมองควายดอก
มันคนโง่ว่ะ
สมองควายคนโง่
นี่
คนฉลาดเขากินสมอง
อืม อื
อืม
ม อืม
อืม
คักคักคัก หากินไปแล้ว
หายากเลย
สุดยอดเลย ตั้งที่เลย
ยาก
ขโมยสดๆใช่ไหม
เป็นบ่
อุ้ย ไปหากินได้กินไม่ดอก
บ่ได้มันบ่มี
แล้วก็ค่อยไปหาหัน
หืม
เออขึ้นมันสิได้มาหัน อื
อืม
ม
ออกหวานๆสักหน่อยเนาะ เลือดยังติดสมองอยู่ เป็นเลือดข้างในสมองบ่นี่
ตักน้ำมันเนาะ ได้ข้างคือหวานฮะ
ไปไหนเบิดเนาะ
ถ้าเลือกข้างมันต้องแข็ง
บ่
มันจะแทบไหม
แม่นบ่
มันเลือกข้างหวานน่ะ
อืม
มันไม่แม่นะหรอกข้าง
ข้างหรอกโอ้ยแนวลื่นแนวลื่น
เนาะเอาเลื่อนกลับไป
น้อง น้อง ลื่นคอลื่นคอ โอ้แซ่บอีหลีพี่น้อง
โอ้ คัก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 
อืม
เมิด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 เท่านี้ อืม
อืม
ปอดเออ ลมหน่ะจะไปหามาอีกเด้อ มันสิได้บ่เนี่ย อืม
หายากหายาก
อืม
อืม
อืม โอ้
ข้าว
เขาเดียวเบิดคือเขา
เฮ้ย อืม
อันนี้หาสิหาได้รอบหน้า
หือ
บ่มีดอก
หายาก
เฮ้ย
พักลาวเข้าไปเลย เออ
อันหยัง
นานนะ
เนี่ย
โอ้ยตอนเดียวบ่ให้ซะ ว่า
ปาด
บ่เต่าจะห่ำซะเลย อืม
เขาบ่ให้เขาเอาคือเก่าแล้ว แซ่บบ่เฒ่าแซ่บบ่
ฮะ แซ่บ
เฮ้ยเจ้าหาได้บ่ล่ะ
หายาก
เฮ้ย หายากหาได้บ่บ่ได้ดอก
ลี่กินยัง
เจ้าบอกให้หามา
กินปลากล้วยนะแซ่บบรรยากาศเย็น
เฮ้ย
โซเลือดโอ้ยังบ่พอ
แซ่บแล้วบ่สู้
มีบ่มีบ่
กินบ่ ฮะ
อืม
คือหยังล่ะ
เหม็น
น้ำกินเด้น้ำกินเด้
เหม็น เหม็น
น่ากินบ่มีมีแต่เลือดนี่แหละ
โอ้ ขอเตรียมมาเรียบร้อยพี่น้อง
น่าบ่แล้วอ่ะ
นี่
โอ้ยเลือดเหี่ยไปใส่เดี๋ยวใส่ จงนะบ่จงเลยจ้ะนี่แม่ เอาดีก็ได้วะ นี่
ว่าแซ่บพี่น้อง
ก็เอาดีก็ได้วะ อืม เลือดปากไหม สุดยอด
จักสี่เลย
โอ้ย ยกโป้แถบก้อย
แม่นบ่ โอ้ฮ่า
ว้า
เช็ดปากเอาเช็ดปากสักหน่อยเขา สิเว้านั่น ปากนอกละเป็นวัดอะ
อ่าฝากนะครับท่านผู้ชม ไอ้มากกดแชร์กดไลค์ กดตะไคร้นะครับเด้อ ให้เรา
แม่น
บอก ท่านผู้ชมคนนี้
ทางขี้หมูก่อนครับหัดก่อน โอ้ยอิ่มแล้วพี่น้อง คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บาตาหาตง ซุปเปอร์กินแหลก ฝากนับเลยเด้ออันคลิปหน้าสิบ่ต้องสิพากินแบบแซ่บๆเด็ดๆกว่านี้สักหน่อย ฝากไว้ในเด้อครับ กดไลค์กดตะไคร้กดกระดิ่ง ดังแน่สักหน่อยก็ตีกอกเพนเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวโทรบอกพี่น้องเพิ่นนะ
ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์ให้ในเด้อครับ
ซับมะกอกพร้อม
บ่แม่น
อ่า
ฝากพี่น้องไปแล้วไปล่า ไปเลยเด้อครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้อง
คร
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ับสวัสดี
ครับ
ครับผม
ครับคลิปหน้าเจอกันนะครับ จากไชยาฮาเฮเด้อพี่น้อง
ฝากนะครับเด้ อ
จากซี
จากที่